หนูร้องไห้ทำไม สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะก่อนใครอยากเห็นหนูเอลีร้องไห้บ้าง ใครอยากเห็นบ้าง ใครอยากเห็นหนูเอลีร้องไห้บ้างนะ ตอนนี้หนูเอลินยังหัวเราะอยู่ใช่หรือเปล่าลูก ยังหัวเราะอยู่นะหนูเอลินยังหัวเราะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะใช้อยากเห็นหนูเอลินร้องไห้บ้างนะ นะอยากเห็นหนูเอลินร้องไห้บ้าง รอสักครู่นะ รอสักครู่นะ เราต้องด่วนนะ เราต้องด่วนนะ ฮึบ ฮึบฮึบเราต้องด่วนนะฮึบ ฮึบ หนูไม่ร้องไห้อ่ะ ทำไมหนูไม่ร้องไห้แต่กี้หนูยังร้องไห้อยู่เลย หนูไม่ร้องไห้แล้วใช่ไหม ไม่ร้องหรือเปล่า ไปลุกกัน ลุกกัน ป่ะลุกกันลุกกันลุกกันเออ อึ๊บ หนูร้องไห้ทำไม อ่าลุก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  ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องหนูไม่ร้องแล้วหนูไม่ร้องแล้ว หนูไม่ร้องแล้ว หนูไม่ร้องแล้ว เอาใหม่นะใครอยากเห็นหนูเอลินร้องไห้บ้างยกมือขึ้นเย้หนูอยากเห็นเอลินร้องไห้บ้างยกมือขึ้นเย้ ใครอยากเห็น ใครอยากเห็นหนูเอลินร้องไห้บ้างยกมือขึ้นเย้ เดี๋ยวหนูจะร้องไห้ให้ดูนะ อืมเดี๋ยว หนูจะร้องไห้ให้ดูนะ อึ๊บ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  หนูร้องไห้เปล่า ร้องไห้ ทำไมเหรอ หนู หนูอยากไปไหน หนูอยากไปไหน หนูอยากไปไหนลูก มาเดี๋ยวพ่อจะอุ้มหนูนะ อ่า อืม โอ้ เราก็จะอยู่กันอย่างนี้กันเนาะเพราะว่าถ้าหนูจะ ถ้าหนูอยากจะไปเที่ยวอะหนูก็จะร้องไห้กระจองงองเงเลยใช่หรือเปล่า ใช่ไหมลูก ถ้าหนูได้อุ้มแล้วหนูจะไม่ร้องแล้วอ่ะดูสิเมื่อกี้ร้องไห้จะเป็นจะตายอ่ะพอได้อุ้มผมดีใจมากเลยอ่ะ คุณหลอกดาวอ่ะหนูหลอกพ่อให้อุ้มใช่หรือเปล่า ใช่ไหม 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 ใครร้องไห้เหงือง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  เฮ้ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปที่บอกว่าหนูเอลินน่ะ ร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้จริงจังนะ เอลินร้องไห้เฉยๆนะถ้าใครอุ้มเอลินเอลินก็จะดิ้นอย่างเงี้ย เอลินก็จะดิ้นอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน นะทุกคนบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน บ๊ายบายย่าด้วยย่าเห็นหนูแล้วเนี่ยย่าต้องแบบมาว่าให้พ่ออีกแน่เลยย่าฮือหลานให้ย่าหนา อ๋อหนูเอลินจะไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ก็หนูเอลินก็จะร้องอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราอยู่กับที่นานๆนะหนูก็จะร้องอยู่นะดูนะ อะไรหัวเราะอะไร โอเคไปดีกว่าบ๊ายบายค่ะ